สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ ช่วงเช้าวันศุกร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ารายการที่สองของวันนี้เป็นกางเกงยีนขายาวคุณผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานรวม ไอ ที นะคะ ลูกค้าเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที และ ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที ของเราค่ะ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนร้อยตัวบวกลบ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ เจ็ดสิบห้า บาทจ้า
ใช่ ค่ะเอาง่ายๆเลยอ่ะร้อยตัว
ใช่แล้ว
เน้นที่จำนวนชิ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าร้อยตัวบวกลบนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นกางเกงยีนใส่แล้วไม่มีวันเทไม่มีวันตกเทรนนะใส่ได้ตลอดเลย
ใช่ ค่ะ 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 ใช่
นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนรวมสีนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นสีดำ
ค่ะ จ้า
นะสียีนเข้มสียีนฟอกสียีนสนิม
จ้า จ้า
นะคะแต่ว่าจะมีเป็นโทนสีขาวนะคะลูกค้าจ๋าติดมาบ้างสวัสดีคุณลูกค้าวันหวยออกค่ะคุณลูกค้าจ๋าวันรวยนะคะลูกค้าจ๋าด้วยลูกค้าได้ตัวไหนคะ คุณพี่ได้ตัวไหนกันบ้าง
ลูก
คุณพี่บอกหวยหนูหน่อยอ่ะยอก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 กางเกงยีนงานรวมข้อดีของงานรวมคุณลูกค้าจ๋าได้ทั้งไซส์รวมแล้วก็ได้ทั้งแบรนด์รวมด้วย
บิ ล่าสุด ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะลูกค้าจะเอาง่ายๆสุดคุ้มกันเลยราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ขายกางเกงยีนอยู่แล้วเอาอีกหนึ่งรหัสไปขะได้นะคะ
ใช่ แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ ต้นทุน เจ็ดสิบห้า บาทเราได้ Wrangler ค่ะ ลูกค้าจ๋าเราได้
ค่ะ
ซี เค ค่ะ ลูกค้าจ๋าเราได้หลากหลายแบรนด์ยี่ห้ออยู่ในนี้ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคละมาเลยนะ มีคละไซส์มาให้ค่ะ S M L เอ็กซ์ แอล มีคละมา โทนสีมีคละมาค่ะ ทรงขาก็มีคละมาอยู่ในนี้เรียกได้ว่าสุดคุ้มค่ะสำหรับกางเกงยีนคุณผู้ชายของเรานะคะ
ใช่ค่ะได้เลยเนาะได้เลยโดนเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋ายิงเป็นกลุ่มกางเกงยีนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
บางทีนะไม่ต้องซักบ่อยนะคะลูกค้าจ๋านานๆที
จ้ะ
สามสี่ วันซักครั้งหนึ่งก็ได้
ใช่ค่ะ
นะหรือว่าจะซักก็แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเอาไปขายคู่กันกับเสื้อยืดเอาไปขายแมทกันกับเชิ้ตเอาไปขาย
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าขึ้นไม้แขวนกับสำลีก็ได้ขายคู่กันกับอะไรก็ได้ใส่กางเกงยีนคุณลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกงานใส่ได้ทุกโอกาสนั่นเองราคาก็คุ้มค่ะจำนวนชิ้นร้อยตัวบวกลบนะคะแล้วก็ได้ทั้งงานรวมด้วยงานไอทีคุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าไม่ได้การันตี
ค่ะ
ว่าจะเป็นโซนงานอเมริกากี่ตัวญี่ปุ่นกี่ตัวนะคะแต่สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ชอบกระสอบนี้
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยจ้าและก็ได้ตามรีวิวนี้นะคะ
ใช่ แล้วค่ะอ่ะ ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ลูกค้าจ๋า มีคละมาให้นะคะสำหรับแบรนด์ของเขามีคละมาให้เลย ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A นะคะ ของบัคเราอาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างค่ะ ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะกระดุมแตกหักเสียหายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะเมื่อสักครู่นี้พี่เจอเป็น Express แล้วก็บานาน่านะคะแบรนด์ก็รัวเลยนะ
ค่ะ
แบรนด์รวมตอนนี้เริ่มจะจองแบรนด์กันแล้วนะนางขาไปต่ออีกสักหนึ่งแบรนด์
ซาร่าค่ะ
อ่าเป็นแบรนด์ของเกรดค่ะ
ปา
เกรดก็มาค่ะคุณลูกค้าจ๋าเกรดก็มีนะเอาแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ด่วนๆเรื่องขาคุณลูกค้าจากกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ทรงตรงขาดงคราเดฟมาหมดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ก็หลากหลายค่ะแล้วก็แท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าถือ้ว่าหลากหลายนะเจอไปก็จะเป็นเกรดค่ะเจอไปก็จะเป็น
ใช่แล ว
American Eagle เจอไปก็จะเป็นของเอ็กเพรสค่ะเจอไปก็จะเป็นของอะไรอีกนะคะ
ซาร่า อ่าแรงเลย
เป็นแก๊ปค่ะคุณลูกค้าจ๋าแบรนด์ก็หลากหลายนะคะ
ใช่แล้วป๊าด
สวัสดีคุณพี่ห้าท่านจากคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของบัคเราด้วยนะคะอ่าบัคเรามีรีวิวให้รับชมทุกวันค่ะช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะคะลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าอยากดูเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะคะก็สามารถเข้าดูใน TikTok ของบัคได้นะคะลูกค้าจ๋ามีสินค้าแบบว่าเป็นวิดีโอสั้นๆให้ลูกค้าได้รับชมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นโทนสีอย่างอื่นบ้างค่ะนางค่ะน้ำตาลสีเทานะคะก็มีนะคะคุณลูกค้าจ๋าใหญ่ๆมาถ้าเป็นเรื่องไซส์นะ
ค่ะ จ้ะ
เล็กๆก็มีนะคุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าส่วนมากอ่ากางเกงยีนก็จะเป็นเอวซิปเอวตะขอนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นเอวกระดุมแต่ว่าตัวนี้เป็นเอวยางยืดนะตัวเมื่อสักครู่นี้เป็นเอวยางยืดเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆเดรนิมแบบอ่าใส่นิ่มๆนะคะอาจจะมีติดมาบ้างหรือจะเป็นยีนเหมือนเนื้อยีนแข็งๆนะลูกค้าจ๋าประมาณแบบนี้นะคะอาจจะมีติดมาบ้างตัวนี้สวยเลยไซส์เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้น่าจะประมาณไซส์
ใช่ค่ะ จ้ะ จ้ะ
L นะคะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยเลยค่ะสีได้สไตล์โดนนะคะราคาก็คุ้มนะคะซื้อสามกระสอบคุณลูกค้าจ๋าได้ส่วนลดด้วย
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะด้วยนะคุณลูกค้าจ๋า
ใช่แล้
เอาง่ายๆซื้อหลายลดหลายค่ะลูกค้าจ๋าซื้อหน่อยกะลดหน่อยนะคะ
ว จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าซื้อครบ สองหมื่น ค่ะได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคเรานะคะลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบัคแล้วเป็นแล้วเป็นเลยนะคะไม่มีวันหมดอายุนะแล้วก็สมาชิกบัคนะคะในแต่ละเดือนเราจะมีโปรโมชั่นนะคะจัดให้สำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของบัคเราอย่างเช่นเดือนนี้นะคะลูกค้าโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะสำหรับสมาชิกอย่าลืมนะคะลูกค้าจ๋าเล่นอยู่แล้วขายอยู่แล้วนะคะแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนกันได้เลยนะคะ
โอนาวี ใช่ค่ะแบรนด์ตัวนี้เป็นของโอนาวีค่ะ
อ่าต่อกันที่แก๊ปเลยจ้า
อันนั้นสีอะไรจ๊ะ
สีเขียว
อ่าตัวนี้
ไหนกันไหนอะ
ตัวนี้เป็นสียีนฟอก แต่ว่าเป็นทรงแบบขาเดรฟค่ะ
เอาตัวนี้ก็ขาเด
ขาเดรฟตัวนี้สวยเลยค่ะ
ฟ
ได้เนาะแต่ว่าผู้หญิงบางท่านใส่ได้นะ
ได้ค่ะ
อยากใส่ก็สามารถใส่งานอ่าใส่ด้วยกันได้นะลูกค้าจ๋าเพราะว่าขอให้ใส่ใส่ได้
ได้ค่ะ ใช่
นะอีกหนึ่งรายการอีกหนึ่งรายการกับกางเกงยีนรวมแบรนด์แบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้าง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นหูคุ้นตานะคะลูกค้าจ๋าหรืออาจจะเป็นแบรนด์อ่าไม่ไม่ใช่แบรนด์นะคะอาจจะมีติดมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหลักๆนะคะตัวนี้เป็นงานรวมนะได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานเมกานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ จะรับเป็นกระสอบรีวิวนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีพร้อมจัดส่งกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก็ได้นะคะ บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ยูนิโคล ใช่ ค่ะเข้ามาได้เลยจ้าหรือว่าจะให้จะส่งให้ก็ได้ค่ะเพราะว่าของเรากระจายสินค้าทั่วประเทศนั่นเองนะหรือว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือว่าต่างประเทศเราก็จะส่งนะลูกค้าจ้าหรือว่าจะเข้ามาดูสินค้าหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าของเราเปิดทุกวันนั่นเองไม่มีวันหยุดจ้าบริษัทบัคของเรายินดีบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่ ค่ะ จ้ะ ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ หมวดนี้ค่ะ เป็นงานกางเกงยีนคุณผู้ชายค่ะ หลากหลายนะคะ อยู่ในนี้แบรนด์ยี่ห้อของเขามีคละมาให้เลยหลากหลายสไตล์ด้วยนะคะ เรื่องทรงขามีคละมา เรื่องโทนสีก็มีคละมาค่ะ สีเข้มสีสนิมนะคะ สียีนฟอกนะคะ บางตัวอาจจะเป็นคล้ายๆกับเป็นยีนมัดย้อมก็มีติดมานะคะ
ใช่ค่ะเป็นสียีนแบบเป็นโทนทูอ่ะ two-tone ทั้งสองสีเป็นสีเดียวก็ได้นะลูกค้าจะได้หมดเลยนะคะลูกค้าจะหรือว่าจะเป็นแบรนด์นะคะคุ้นหูคุ้นตาหรือว่าจะเป็นไซส์นะอาจจะมีเล็กและใหญ่นะสามสามสิบหกคูณสามสิบหกนะคะ
ค่ะ จ้า
สามหกคูณสามหก
เอ ฟังดูแปลกๆ
คุณคุณ
วันนี้อย่าพูดตัวเลขนะคะพี่ วันนี้อย่าพูดตัวเลขนะ
ห้ามพูดตัวเลข
ห้ามพูดตัวเลข
เดี๋ยวจะไปลงที่หวย
เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวจะไปลงหมดนะคะอ่ะวันนี้ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงยีนคุณผู้ชาย ซึ่งบางตัวคุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะคะ เรื่องแบรนด์ของเขาก็มีคละมาให้อยู่ในนี้นะคะ โทนสีมีคละมาเช่นกันค่ะ ลูกค้ามีคละมาให้ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะสวัสดีคุณลูกค้าห้าท่านหกท่านนะคะ
ค่ะ ป๊าดอ่ะตัวนี้ค่ะ ต้นทุนประมาณการ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ต้นทุนประมาณการ เจ็ดสิบห้า บาท ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะโอ้คุ้มมากค่ะบอกได้เลยสุดคุ้มนะคะลูกค้าจะ เอฟ ได้ต้องรีบ ซี เอฟแล้วนะสนใจกระสอบนี้แล้วก็ได้ตามรีวิวนี้ด้วยค่ะคุณลูก่ค้าจะหยิบไปก็ไม่มีแน่นอนสำหรับชิ้นก็ไม่มีแน่นอนนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ตามนี้เลยอ่ะลูกค้าฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพจของบัคเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ลูกค้ากดติดตามเพจของบัคไว้ด้วยนะคะ สินค้าของบัคเรามีหลากหลายรายการนะ ลูกค้าอยากดูเป็นรีวิวหมวดไหน หรืออยากให้รีวิวหมวดอะไรนะคะ ลูกค้าจะสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ขออนุญาตนะคะ รีวิวประมาณการนะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ฝากลูกค้าติดตามด้วยสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานกางเกงยีนขายาวคุณผู้ชายค่ะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะจำนวนร้อยตัวบวกลบ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ เจ็ดสิบห้า บาทจ้า
ใช่ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหรือติดตามได้หลากหลายช่องทาง มีไลน์มี Facebook มีหน้าเว็บไซต์ มีโทรสอบถาม มีหน้างาน มี YouTube ไฟหนึ่งช่องทางคือช่องทาง TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ